ไม่เข้าอาคารไม่ได้อยู่แล้ว ต้องไว้ข้างนอก
วันนี้หลัก
ครับ
อันนี้เป็นแบบ ถาวร
นี่ถาวรเลยต้องเลือกที่วางเลย อ๋อครับสวัสดีครับ
เอาโรงพยาบาล มาจากหัวสะพานครับหัวสะพานเจริญครับ
อ๋ออันนี้ออก
เยอะแยะ ได้
ใช่
พื้นแผ่นผนังนะครับมาปรับใช้นะครับ โดยเราเพิ่มนวัตกรรมมันจะเพิ่มคุณสมบัติอยู่2-3เรื่อง เรื่องแรกคือในแง่ของการที่จะมาตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแยกฝั่งชัดเจนนะครับ โดยระบบที่อย่างเงี้ยครับมันจะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น โดยพี่ๆเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ที่เป็นเช็คยังไงว่าในห้องเนี่ยมันเป็นความดันลบแล้วใช่นะครับ
ทั้งหมด ตัวนี้กี่ล้าน
ตัวต้น
ครับ นะครับผู้อุปรักคุณใหญ่ครับ
เคาน์เตอร์ของคุณหมอมาตั้งตรงนี้ มีเตียงตรวจตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลา
หน่อย
ได้ในแง่ของการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็คือเวลาเข้ามาเนี่ยคุณหมอจะเข้ามาทางนี้ทางเดียวนะครับ แล้วก็ต่างๆซึ่งมันจะมีระบบของตัวความดันห้องนะครับ แล้วก็ระบบตัวระบายอากาศนะครับ แล้วก็ตัวไฟฟ้า
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ ตู้หลังนี้เป็นตู้ที่ภาคอีสานได้มาเพียง2ตู้นะครับ บริจาคที่ สำโรงทาบ1ตู้แล้วก็มาที่ อุทุมพรอีก1ตู้ ครับเพราะอันนี้เป็นตู้รุ่นใหม่ที่สุดแล้วสมัยก่อนนี่จะได้ตู้หลังเล็ก เดี๋ยวนี้ บริษัท SCG ทำตู้หลังใหญ่ที่มีคุณภาพ ดีขึ้น แล้วคิดว่า SCG จะทำต่อไป การที่จะได้แต่ละตู้เนี่ยบริษัทคุยงหัวต้องจำหน่ายสินค้า หลังคาเนี่ยประมาณ20 ล้านถึงจะได้1ตู้ ครับเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ถูกต้องครับ